เฮ็ดแบบจริงจริงจังนี่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเวียกงานเฮานี่แหละแม่แดง ซื้อเลี้ยงฉลองแน่จ้ามามามาเอา ข้อยก็สิเซ็นเพิ่นไว้นั่นล่ะ <laughs> แดง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณน้องๆทุกคนเด้อยายต่อก็สิขอตัวลงไลฟ์ก่อนเด้อทุกคนเด้อ คนเปิดตาฟังเด้อค่ะยายต่อหนูตากผ้าก่อนจ้า โอ้จ้าจ้า ตามสบายยายต่อ สัตว์เลี้ยงเฮาก็บ่มี หญ้ากินแล้วมันแห้งเบิดล่ะ มันแห้งเนาะมันแล้งแล้วมันก็แห้งไปหมดเลย คือบ่บอกมาตกทางอุบลแหน่พี่แดง หญ้าแห้งเบิดแล้ว บ่มีให้สัตว์เลี้ยงเลยจ้ะ หายาก นะ สวัสดีค่ะแม่สร้อยเพชรจ้าสวัสดีจ้าแม่พิษจ้าแม่พิษต้องเอาตัว เนี่ยเนาะคนดี เป็นคนดีที่หายากเด้อ ยายต่อ จะบอกให้ฟัง อ๋อจ้า จ้า ลงคลิปยาวค่ะโอ้น้องเนียนว่าลงคลิป สวัสดีค่ะพี่ เพิ่นก็สิบอกสุเทียเนาะแต่ว่ายายต่อเป็นคนจำบ่ได้เนาะ ซื้อเลี้ยงฉลองแน่จ้ามามามาเอา ข้อยก็สิเซ็นเพิ่นไว้นั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนจ้า อีก6 นาทียายต่อก็ลงไลฟ์แล้วเด้อทุกคน โอ้ยไม่ได้ไปหาพี่แดงพี่แดงยายแดงอินเมืองแก้วกำลังรับชม จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่แดง จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีคุณอรุณีฟ้าพิมาย ได้ยินว่าสิขึ้น19 นาฬิกา หาพ่อ เราต้องกอดน้องแนนไว้แน่นๆ ยุกสวัสดีคุณเพชรนะคะแม่แดงว่า ยากก็ยากทุกคนล่ะแม่แดงเอ้ยความยาก มันยากเวียกยากงานยากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าใจเฮาสองก็จะสำเร็จแหละคุณย่าต้นข้าว สู้ๆคุณย่าต้นข้าวสู้ๆเดี๋ยวก็สำเร็จจ้า ซื้อเลี้ยงฉลองแน่จ้ามามามาเอา ข้อยก็สิเซ็นเพิ่นไว้นั่นล่ะ <laughs> หายากคนที่สิมาซอยเฮา ฝนบ่ตกเลยปีนี้ตกครั้งเดียวแต่เดือน3เนาะตั้งแต่เดือน3พุ่น ตั้งแต่สมัยนี้ เฮาต้องเบิ่งที่การกระทำ ฮักอยู่เด้อแม่แดงฮักเจ้าอยู่ฮักคือกันน่ะ ยังไงสำเร็จไปนำกันเนาะ สวัสดีก็จะสำเร็จแล้วคุณย่าต้นข้าว สู้ๆคุณย่าต้นข้าวสู้ๆเดี๋ยวก็สำเร็จจ้า อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เนาะ เฮาก็สิซอยเหลือกันไปนี่ล่ะเนาะ ซอยเหลือกันไปผู้บ่ทันผ่านเฮาแต่เดือน3ฝนตก ตัวตนของข่อยก็แบบนั้นล่ะ เพราะว่าข่อยมีหลาน เฮ็ดอยู่3เที่ยว4เที่ยวก็จังได้คลิปนึงบ่ถอยเนาะ ลุกขึ้นมาสู้เหมือนเดิม พอนอนหลับไปแล้วตื่นยามเช้ามาเฮาก็สู้คือเก่าพี่น้องกินข้าวกินน้ำก็มีกำลังสู้คือเก่า แม่นจ้ะแม่ต่อคุณย่าต้นข้าวว่ารอขอตัวก่อนนะคะจ้าคุณอรุณี สวัสดีย่าต้นข้าวค่ะ ของแม่แดงป 2/5 รถยังไม่ก็บ่หลายเด้เนาะสิขึ้นป เขาบ่ซอยเฮาก็ได้แม่นบ่แต่ว่าดีที่ดีแล้วเนาะ เฮาหาคนแนวนี้ยากพี่น้องเอ้ย หาคนแบบเด้อเนาะ เอา30นาที เอาไปตามแห้งมาเด้อพอยากกินไอติมมาซื้อเด้อพี่ค่ะแม่แดงว่ามาให้กำลังใจค่ะจากขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะแม่แดงคุณยาต้นข้าวสวัสดีจ้าแม่ขนมปังที่ละเท่า เขามาขายไอติม เขามาขายไอติมจ้ะ ร้อยเอ็ดเขาไปก็แต่ว่ามันโมเมนต์แม่พิษอันนี้เนาะ สู้ไปด้วยกันเลยค่ะจ้าแม่พิษ สวัสดีค่ะแม่ <laughs> ฮักกันแพงกันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยฮักกันแพงกันคือเก่าน่ะเฮามาหู ขนาดที่ลูกที่ผัวก็ยังบ่อันนี้เฮา มันหอม ทั้งหอมทั้งแซ่บ เหลืออยู่2 นาทีบ่ เออ ฮ้อนอยู่หมอ ฮ้อนคือกัน บ้าน เอา สวัสดีคุณแดงจ้า น้องเพชรอินทโคนเนาะ สวัสดีแม่ต่อสร้อยเพชรค่ะจ้า แม่ประพิษ101เครื่องนี้1 ชั่วโมงต้องถามน้องแนนก่อน ก็กินเขาอิ่ม กินเขากับม่วงอิ่มแม่แดงเอ้ยข่อยก็เลยแต่คิดว่า อยู่ในบ้านข่อยเนี่ย อยู่ในบ้านข่อยนี่ อันขี้เตอร์ให้หัวใจเบ้อลือจ้าขอบคุณหลายๆ รักเหมือนกันเนาะ รักเหมือนกันรักน้องๆทุกคนเหมือนกันเนาะมันคือคล้ายๆว่าเขาจะได้ผูกพันกันเนาะพี่น้องจังได๋บ่ สัตว์เลี้ยงเขาก็บ่มี หญ้ากินแล้วมันแห้งหมดล่ะ มันแห้งเนาะมันแล้งแล้วมันก็แห้งไปหมดเลย สู้ๆแม่แดงเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้แม่แดงเด้อขอตัวแป๊บค่ะจ้าเดี๋ยวมาใหม่จ้าน้องเฮงฮ้อนเนาะ เพราะว่าฝนที่ตกเดือนพฤษภาพุ่น ฝนที่ตกเดือนพฤษภาว่าซั่น ขนาดพี่ขนาดน้องกันเขายังบ่สนใจเฮา น้องแนนอยู่นู่นอยู่มาเลเซียนี่ เนาะเขาเราก็สัญญาณเช้าเขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเวียกไว้นั่นล่ะ ยามมื้อเช้า เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ยากเฮ็ดให้มันแบบ ให้มัน30 นาทีจ้ะน้องแนนเพิ่นเป็น นั่นล่ะนั่นล่ะแม่แดงคิดเอา แดงพูดถูก คิดเอาโลด <laughs> บ่เว้าหลาย <laughs> เว้าหลายบ่ได้ เว้าหลายบ่ได้ ขนาดพี่ขนาดน้องกันเขายังบ่สนใจเฮา น้องแนนอยู่นู่นอยู่มาเลเซียนี่ เนาะเขาเราก็ กินของหวานไปนำก่อนกินมะม่วงสุกไปนำ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาเด้อจ้ะ ซึ่งในสายตาของเจ้าเจ้าร้องเพลงนั่น ว่าคนเฮาสมัยนี้มันหายากหาคนแบบน้องแนนอยู่บ้าน แม่นอยู่บ้านข่อยเป็นก็เลยเป็น10 คนบ่เพิ่นก็บ่ได้มาสนใจเฮาจะคิดเบิ่งเอาโลด บอกแกต่อด้วยเนาะ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมง อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตก ข่อยบ่ได้ขึ้นก็ขึ้นยามเที่ยงนี่ล่ะ ยามเที่ยงครึ่งชั่วโมง ขึ้นครึ่งชั่วโมงว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ มาแต่ตลาด ไปกดเอาเงิน ลูกเพิ่นฝากเงินมาให้ ข้อยก็เลยไปเอาเงินมาส่งกับ บางเทื่อไปหา บางเทื่อเพิ่นบ่ได้มา เอา ข้อยไปหาอยู่ก็ยังก็แม่พิษเนาะ ใจดีกับทุกๆ คนเนาะ คนที่ช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนเนาะ หาบ่พ้อ